ถึงฤดูกาล หว่านไถ หว่านไถเลยนะ มีใครรู้บ้างเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แถวนี้ก็คือจะปลูก เป็นหญ้า หญ้าที่เขาเอิ้นว่า อิหยังนะ ที่เป็นดอกสีม่วงๆอ่ะ โอ้ย เอิ้นหยังบ่ล่ะจำบ่ได้บาดเนี่ย เขากำลังโรยเมล็ด เป็นแถวเรียง มื้อนี้วันที่เท่าใด วันนี้วันที่ 23 วันที่ 23 เมษา เผลอบ่ได้นะ <laughs> เผลอบ่ได้นะ แถวนี้คราวเดียวพรึด กลายเป็นสีเขียว เข้าไปใกล้บ่ได้ เพราะว่าหยัง กลิ่นมันแรง เขาเอาปุ๋ยมาหว่าน เอาปุ๋ยมาหว่านแล้วก็ ปุ๋ยดีนะ มันบ่แม่นปุ๋ยน้ำนะ เป็นมูลสัตว์อะ ขี้งัวขี้ควายบ้านเฮาอะ แต่ว่ามันเป็นชนิดแห้ง มันก็เลยกลิ่นบ่เท่าใด แล้วยิ่งอากาศเนี่ย บรรยากาศ ดูบรรยากาศ ไม่มีแดดเลยอะ มันก็เลยแบบ กลิ่นมันก็เลยแฮงเป็นพิเศษ ทั้งๆที่มันบ่แม่นแบบน้ำเนาะ ถ้าแบบน้ำนี่คือแถวนี้เขาจะบ่ให้เอามาโรยไง เพราะว่ากลิ่นมันอยู่ใกล้ชุมชน เขาจะบ่ให้เอาลงแถวนี้ ตอนนี้พอจะหว่านเสร็จ ไถกลบเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไถกลบเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ง่ายบ่ ง่ายบ่บ้านนี้ เกษตรกรบ้านนี้ง่ายง่าย เนื้อที่เป็นร้อยๆไร่ พันๆไร่เนี่ย มื้อเดียวเรียบ <laughs> เรียบเป็นนากอง อยากให้ไปเบิ่งใกล้ๆนะ เวลาพวกเมล็ดพันธุ์หรือว่าพวกอิหยังที่เขาโรยลงไปหรือว่าเขาโปรยลงไปน่ะ มันจั่งใดล่ะ เทคโนโลยีนะ มันก็โอเคอยู่ อันนี้มันเป็นรถไถรุ่นน้อย เพราะว่าเนื้อที่บ่กว้าง เนื้อที่บ่หลาย เนื้อที่ไม่เยอะ เขาเอิ้นหญ้าอิหยัง หญ้าอิหยังน้อ สีม่วงๆ คือจั่งดอกไอ้ว่าวิโรยบ้านเฮาอะ แต่คุณค่าทางอาหารเพียบ เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยง พวกวัวควาย แพะแกะม้า อิหยังประมาณเนี่ย มันบ่คือแบบหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาติอะ มันต่างกันนะ คุณค่าทางอาหารมันจะต่างกัน ลมหนาว บรรยากาศท้องฟ้าก็จะประมาณนี้แหละ อึมครึม ช่วงเปลี่ยนฤดูก็ยังบ่เข้าแบบซัมเมอร์เป็นทางการ แต่ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่หิมะละลายแล้ว หรือว่าพื้นเป็นปกติแล้วจั่งซี้ ก็คือต้องฟ้าว พวกเกษตรกรเขาเจ้าจะฟ้าวหว่านฟ้าวไถ เพราะว่าช่วงซัมเมอร์เวลามันน้อย 3 เดือนนี่แทบจะบ่เต็มที่ เต็มที่อีหลีก็คือเดือนกรกฎา กรกฎาเท่านั้น มือสั่น มือสั่นฮะ มันหนาว อย่าไปถ่ายใกล้แหละ มันเหม็น กลิ่นแฮง กลิ่นแฮงคัก กลิ่นมูลสัตว์อะ ขนาด มีแดดแล้ว มีแดดแล้ว แดดออกแล้ว มีแดดออกแล้วเว้ย เอาภาพ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องทางบ้านเฮานี่แหละ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเขาเจ้าต่างแดน เขาเจ้าเฮ็ดแบบใดแหน่ อิหยังประมาณนี้ ก็บ่แตกต่างนะ บ้านเฮาก็ทันสมัยคือกัน เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือเฮาก็โอเค เสร็จแล้ว ใช้เวลา 5 นาที <laughs> เรียบร้อย อันนี้คือรับจ้างหว่านเนาะ เขาเจ้ารับจ้างหว่าน รถประเภทพวกหว่านเมล็ดเนี่ย บ่ได้มีแบบเป็นส่วนตัวบ้านไผบ้านมัน คือจั่งรถแทรกเตอร์นะ แต่ว่ามันสิเป็นแบบ จั่งใดล่ะ แบบเขาเจ้ารับจ้างมากกว่า คือกันแล้วก็รถเกี่ยว รถเกี่ยวหญ้า รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวหยังประมาณนี้ ก็แบบแทรกเตอร์แบบคันใหญ่ๆ อุปกรณ์พร้อมอิหยังประมาณนี้ บรรยากาศตอนบ่ายๆ บ่ายแก่ๆ เบิ่งท้องฟ้า <laughs> ท้องฟ้า ดูเอาแล้วกันท้องฟ้า มีแดดออก มีแดดออกเล็กน้อย นับได้ แดดบ้านนี้คือนับได้นะ นับจำนวนเวลาได้เลยว่าออกจักนาที <laughs> แดดมีจำนวนจำกัด